สวัสดีครับ พบกับผมเฮียKOBBนะครับ กับรายการทีเด็ดเฮียKOBBครับผมที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลลีกดังน่าลงทุนประจำวันนี้นะครับ และหากใครนะครับที่ต้องการเว็บที่เป็นระบบออโต้ฝากถอนง่ายโอนไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องรอนานไม่ต้องแจ้งสลิป ผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่แรกนะครับฟูแล่มครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ครับ คู่นี้จะเตะในเวลาตีหนึ่งของบ้านเรานะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นะครับฟูแล่มอยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับมีเพียง ยี่สิบสาม คะแนนเท่านั้น ส่วนสเปอร์นะครับอยู่อันดับ แปด นะครับมี สามสิบเก้า คะแนนครับผม ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับฟูแล่มนะครับไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็เสมอมา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ส่วนสเปอร์ครับเปิดบ้านอัดเบอร์ลี่ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ครับผม Head to Head ของทั้งสองทีมนะครับที่เจอกันนะครับ หก นัดหลังสุดนะครับสเปอร์ ชนะไปถึง ห้า นัดนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดครับ โดยนัดที่เสมอนะครับก็คือนัดล่าสุดครับ แข่งกันเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม มากันที่สภาพทีมของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มนะครับจะจะขาดทอมเคอร์นี่นะครับ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บครับผม ส่วนสเปอร์นะครับจะขาดโลเซนโซนะครับ ตัวเดียวเลยครับ นอกนั้นนะครับทีมสเปอร์ถือว่า full team มากเลยนะครับ ตอนนี้อาจจะใช้ทีมชุดเดิมจากที่ผ่านมาเลยนะครับ ตัวสามประสานแนวหน้าก็ยังครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคน ซอน หรือไม่ก็เบล ที่ตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากครับ ในส่วนของฟูแล่มนะครับ ปัญหาหลักๆของฟูแล่มเลยคือเกมรุกครับผม ซึ่งฟูแล่มนะครับเป็นทีมที่ตั้งรับเหนียวมากนะครับ แล้วก็เสียประตูน้อย แต่ในเกมนี้นะครับผมมองว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับสเปอร์นะครับ ถึงแม้สเปอร์ครับจะเล่นเกมอาจจะเล่นเกมเคาน์เตอร์แบบที่พวกเขาถนัดไม่ได้ พื้นที่อาจจะน้อยเพราะว่าฟูแล่มแพ็กโซนกันเหนียวแน่น แต่ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะที่ตอนนี้กำลัง top form อยู่ผมว่าอาจจะสามารถมีลูกมหัศจรรย์ได้นะครับ แล้วก็สามารถเจาะฟูแล่มได้แน่นอนครับผมว่า ซึ่งจากราคาที่เปิดมานะครับ ผมว่าผมเชียร์ไปที่ทางสเปอร์ดีกว่าครับผม แล้วก็ติดต่ำไว้ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าคู่นี้อาจจะยิงกันไม่เยอะครับ คู่ถัดมานะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดิมครับเวสต์บรอมวิช อัลเบี้ยนนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้จะลงเตะในเวลาตีหนึ่งเช่นกันครับผม ตารางคะแนนล่าสุดนะครับเวสต์บรอมนะครับอยู่อันดับที่ สิบเก้า ครับ มีเพียง สิบเจ็ด แต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับ มี สี่สิบสาม แต้มครับผม ผลงานล่าสุดนะครับเวสต์บรอมนะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เอเวอร์ตันก็เช่นกันครับ เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ด้วยลูกยิงของริชาร์ลิสันที่ช่างเหมือนลูกยิงลิเวอร์พูลเหลือเกินครับ มาต่อกันที่ Head to Head หก นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ หก นัดล่าสุดนะครับเอเวอร์ตันนะครับชนะไป สาม นัดนะครับเสมอกัน สอง นัดนะครับแล้วก็เวสต์บรอมชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ สองพันยี่สิบ เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านถล่มเวสต์บรอมไป ห้า ประตูต่อ สอง ครับผม โดยที่เกมนั้นนะครับคีเรนกิฟนะครับโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบหก ครับแล้วก็คาร์เวิร์ดเลวินนะครับสามารถทำแฮตทริกได้นะครับเกมนั้น สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับเวสต์บรอมนะครับต้องรอเช็คทางโรเบิร์ตสน็อกการ์ดกับคีเรนกิฟนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วน มิดฟิลด์ตัวความหวังของเขาอย่างเปเรล่ากาเลเกอร์เมลเลนไนหรือแม้กองหน้าที่เป็นตัวความหวังสุดๆเลยอย่างดียาร์ก็คือสามารถลงได้นะครับเกมนี้ ทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับตัวเจ็บนะครับที่มีอยู่แล้วก็คือมีน่ากาบามินฟาเบียนเดฟนะครับส่วนล่าสุดนะครับที่มีเจ็บเพิ่มขึ้นมาอีกคือเซมุตโคแมนเจมส์โรดริเกสทอมเดวิสนะครับซึ่งอาจจะต้องรอเช็คครับแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับมีอลันนะครับที่สามารถกลับมาได้ครับ คู่หน้าน่าจะเป็นริชาร์ลิซอนคู่กับคาร์เวิร์ดเลวินโดยมีซิกุซันนะครับยืนเป็นตัวทำเกมอยู่ด้านหลังครับ โดยเกมนี้นะครับผมมองว่าเอเวอร์ตันนะครับน่าจะชนะได้ใสๆหนึ่งลูกนะครับ มันเป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับต้องเน้นแล้วครับเพื่อจะลุ้นไปยูโรปาลีกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่เพียงกองหน้าของเอเวอร์ตันนะครับที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับกองหลังอย่างกอฟฟี่หรือไมกะคีนะครับก็เหนียวเช่นกันครับน่าจะรับมือทางดียาร์อยู่ครับผม คู่นี้นะครับผมเลยเลือกเชียร์ไปที่ทางเอเวอร์ตันนะครับทีมเยือนครับผม แล้วก็นะครับถ้าเอเวอร์ตันชนะนัดนี้นะครับพวกเขาจะแซงเวสต์แฮมนะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ครับด้วยการที่มีสี่สิบหกคะแนนนะครับ ตอนนี้เวสต์แฮมมีอยู่สี่สิบห้าคะแนนนะครับแต่เอเวอร์ตันนะครับกุมความได้เปรียบครับตอนนี้เตะน้อยกว่าหนึ่งนัดเท่ากับว่านัดนี้ครับพวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษแน่นอนครับผม คู่ต่อมานะครับคู่นี้เดือดแน่นอนครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผม ลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามสิบห้าครับผม ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่หกนะครับมีสี่สิบสามคะแนนครับส่วนเชลซีนะครับอยู่อันดับห้าครับมีสี่สิบสี่คะแนนครับผมนัดล่าสุดนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสี่นัดก่อนหน้านั้นคือแพ้ติดต่อกันมานะครับ ส่วนเชลซีนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอแมนยูไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมสถิติการเจอกันล่าสุดนะครับหกนัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะไปถึงห้าเชลซีชนะได้แค่หนึ่งครับผม โดยนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันยี่สิบลิเวอร์พูลบุกมาชนะเชลซีได้นะครับสองประตูต่อศูนย์คาบ้านเลยนะครับ เกมนั้นนะครับอันเดรสคริสเตนเซนนะครับโดนใบแดงนาทีที่สี่สิบหกครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่จัดการไปสองลูกครับหลังโดนใบแดงมากันที่สภาพทีมของทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลตัวเจ็บยังเยอะเช่นเดิมครับผมโดยเน้นไปที่กองหลังธรรมชาติอย่างมาติฟฟานไดโจโกเมสแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เป็นกองกลางถอยไปเล่นกองหลังในช่วงหลังนะครับ ส่วนโจต้านี่ก็รอใช้ความฟิตรวมถึงฟาบินโญแล้วก็เจมส์มิลเนอร์ครับผม ส่วนทางเชลซีนะครับตัวเจ็บมีเทียโกซินวาแล้วก็ที่ล่าสุดก็จะมีโอดอยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บล่าสุดนอกนั้นถือว่า full team เลยครับกองหน้านี่ก็มีให้เลือกใช้นะครับทั้งชิลูแทมมี่อับบราฮัมแล้วก็ติโมแวนเนอร์นะครับแต่ผมว่าเกมนี้นะครับทูเคิลน่าจะเลือกแวนเนอร์เป็นหลักนะครับเพราะว่าสามารถใช้ความเร็วทำลายกองหลังลิเวอร์พูลได้นะครับผมโดยเกมนี้นะครับผมยังไม่ไว้วางใจฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลครับแล้วก็สภาพทีมกับฟอร์มการเล่นของเชลซีนี่ตั้งแต่ยุคโทมัสทูเคิลเข้ามานี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับกองหลังที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้นะครับที่ในยุคทูเคิลนี่กลับมาเป็นกองเต้ที่เกะกะได้ทุกที่ทุกทางเหมือนสมัยก่อนนะครับผมเลยมองว่าเกมนี้เชียร์ไปที่เชลซีดีกว่าครับผมอย่างน้อยก็ลุ้นเสมอหรืออาจจะเบียดชนะได้เลยครับผมคู่สุดท้ายนะครับไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับตีสองสี่สิบห้านะครับปาร์ม่าจะพบกับอินเตอร์มิลานครับทีมจ่าฝูงของลีกตอนนี้นะครับส่วนปาร์ม่านะครับเป็นรองบ๊วยอยู่ครับฤดูกาลนี้เพิ่งชนะไปสองนัดครับเสมอเก้าแพ้สิบสามมีสิบห้าคะแนนนะครับถือว่าแย่มากครับ ผลงานล่าสุดของปาร์ม่านะครับไปเยือนสเปเชียนะครับแล้วก็ยันเสมอไปได้สองประตูต่อสองครับผม ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับช่วง สี่ห้า นัดที่ผ่านมานี่เจอโปรแกรมหนักๆมาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเขากำลัง top form จริงๆครับทำได้ดีทุกนัดนะครับ ตั้งแต่ไปชนะฟิออร์มา สองศูนย์ นะครับเปิดบ้านถล่มลาซิโอไป สามหนึ่ง นะครับ มิลานดาร์บี้ก็ถล่ม เอซีมิลานไป สามศูนย์ ครับและล่าสุดถล่มเจนัวไป สามศูนย์ อีกครับถือว่ากำลัง top form เลยนะครับแต่มาดูสถิติที่เจอกันห้านัดล่าสุดนะครับ อินเตอร์ชนะไปสองครับเสมอสองและปาร์ม่าชนะ หนึ่งนะครับนัดล่าสุดนะครับสามสิบเอ็ดตุลาสองพันยี่สิบปาร์ม่าบุกไปยันเสมออินเตอร์มิลานได้นะครับสองประตูต่อสองโดยมหาเทพแชร์วินโยนะครับเซฟปาร์ม่าไว้นะครับยิงทั้งสองลูกครับผม แต่มานัดนี้นะครับสภาพทีมปาร์ม่าถือว่าค่อนข้างแย่ครับเช่นเดียวกับฟอร์มการเล่นและตัวเก่งอย่างแชร์วินโยก็เจ็บอยู่นะครับส่วนอินเตอร์นะครับจะมีสเตฟานโนเซนซี่ตัวเดียวนะครับที่เจ็บอยู่ นอกนั้นก็เรียกได้ว่าแน่นตั้งแต่มิดฟิลด์เลยครับ ฮาคิมี่ บาเลล่า โบโซวิช อิลิกสัน เปเรซิตนะครับแถมคู่กองหน้าอย่างลาวตาโร่แล้วก็ลูกากูก็พร้อมครับโดยเฉพาะลูกากูนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มดุมาก คู่นี้นะครับเลยเลือกไม่ยากเลยครับไปที่อินเตอร์ดีกว่าครับผมนะครับมองว่าอินเตอร์น่าจะถล่มไปได้เลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้สามารถพูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ